วันนี้เราจะมาทำขนมหวานกันบ้างนะคะ วันนี้เราจะทำกล้วยเชื่อมค่ะ เริ่มแรก เอาน้ำปูนใส มารอจนกว่าจะตกตะกอน เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันนี้เรา กล้วยหนึ่งลูกนี้เราหั่นเป็น4ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ลงไปในน้ำปูนใสซึ่งเรากรองมาแล้ว จากที่เป็นสีส้มๆค่ะเรากรองส่วนที่ใสๆมาแล้วนะคะ แล้วก็หั่นใส่ลงไปเพื่อแช่ไว้ค่ะ ลูกหนึ่งก็หั่นได้4ชิ้นนะคะ ตอนนี้เราหั่นกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาแช่น้ำปูนใส มาแช่ไว้สัก1ชั่วโมงเพื่อเวลาเชื่อมกล้วยมันจะได้ไม่เละค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะคน คนหน่อยนะคะ คนให้มันทั่วค่ะ แล้วการแช่นี่ก็เพื่อให้ยางกล้วยมันออกด้วยค่ะ แช่ไว้สัก1ชั่วโมงเดี๋ยวเราก็เอาไปเชื่อมนะคะ เราแช่ไว้หน่อยเนี่ย มันก็ทำให้กล้วยพอเราไปเชื่อมเนี่ยกล้วยก็จะไม่เละด้วยค่ะ ระหว่างรอกล้วยซึ่งแช่น้ำปูนใสอยู่นะคะ เราก็มาทำน้ำเชื่อมค่ะ โดยเราใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำลงไปให้น้ำท่วมกล้วยที่เราทำค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะใส่ น้ำตาลทรายซึ่งเป็นน้ำตาล ไม่ฟอกสีนะคะ เพื่อให้เชื่อมกล้วยแล้วกล้วยจะออกมาสีแดงสวยน่ารับประทานค่ะ อันนี้เรากำลังเคี่ยวอยู่นะคะ เคี่ยวจนกว่าน้ำมันจะเหนียวค่ะ ประมาณ1ชั่วโมงอะค่ะ เหนียวแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่กล้วยลงไปที่กล้วยที่แช่น้ำปูนใสนะคะ แล้วก็เปิดไฟกลางๆไม่ต้องแรงมากนะคะ น้ำเริ่มจะข้นแล้วนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ถึง1ชั่วโมงก็ได้นะคะ มันอยู่ที่น้ำค่ะ ถ้าน้ำมันเหนียวเหนียวหน่อยนี่ เราก็เริ่มใส่กล้วยค่ะ เริ่มเหนียวมาหน่อยแล้วนะคะ แต่เราก็ต้องคอยคนมันเรื่อยๆค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำตาลมันนอนก้นด้วยค่ะ นานๆเราก็ต้องคนทีนะคะ อาจจะไม่ถึง1ชั่วโมงก็ได้ค่ะ เราเริ่มจะเอากล้วยไปเชื่อมแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาน้ำปูนใสออกก่อนค่ะ และเดี๋ยวเราก็ให้มันผ่านน้ำสักหน่อยนะคะ เมื่อสักครู่เอาน้ำปูนใสออกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ให้ผ่านน้ำหน่อย เพื่อให้ยางมันออกนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปเชื่อมแล้วนะคะ หลังจากล้างเสร็จแล้วเนี่ยเราล้างแค่ผ่านน้ำเท่านั้นนะคะ เราเริ่มใส่กล้วยลงไปในกระทะแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำเชื่อมมันเริ่มเหนียวแล้วค่ะ คือเราจะไม่รอให้เหนียวมากเกินไปก็ไม่ได้นะคะ อันนี้เริ่มใส่กล้วยหมดแล้วนะคะ และเดี๋ยวเราจะคนสักหน่อยค่ะ ให้น้ำท่วมกล้วยค่ะ แล้วเราก็ทิ้งมันไว้ ไม่ต้องคนบ่อยๆนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ โดยไม่ต้องคน จนกว่าน้ำจะแห้ง ถ้าน้ำแห้งแล้วเราก็อาจจะเติมน้ำไปเล็กน้อยได้นะคะ เติมไปรอบๆอะค่ะ จนกว่ากล้วยจะแดงนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มคนบ้างแล้วนะคะ แต่พยายามคนข้างๆอะค่ะ รอบๆนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้โดนกล้วยมาก เดี๋ยวกล้วยจะเละค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ามันจะเหนียวนะคะ เราคนจนกว่ากล้วยจะแดงด้วยนะคะ ความหวานของมันก็จะเข้าเนื้อในด้วยค่ะ น้ำเชื่อมเริ่มแห้งแล้วนะคะ แต่ว่ากล้วยยังไม่แดง ฉะนั้นเราต้องเติมน้ำอีกค่ะ เพื่อให้กล้วยมันแดงก่อนถึงจะใช้ได้นะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งนะคะ เราก็จะเติมน้ำไปทีละนิดทีละนิดนะคะ เติมเยอะๆไม่ได้นะคะ ค่อยๆเติมค่ะ นะคะ แล้วเราก็คน คนข้างๆ คนไปเรื่อยๆ จนกว่ากล้วยจะแดงอะค่ะ แต่น้ำนี่ห้ามเติมทีละเยอะๆนะคะ ให้เติมทีละนิดทีละนิดอะค่ะ ถ้ากล้วยแดงเมื่อไหร่ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ กล้วยเริ่มแดงแล้วนะคะ เราอาจจะต้องเติมน้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็คงจะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กล้วยเชื่อม เริ่มแดงแล้วค่ะ ดูน่าทานเลยนะคะ อันนี้ค่ะเป็นกล้วยเชื่อมที่อร่อย มันจะไม่เหมือนกล้วยต้มนะคะ กะทินี่เดี๋ยวเราไปต้มให้เดือดนะคะ แต่ไม่ต้องให้แตกมันนะคะ แล้วก็เติมเกลือเข้าไปหน่อยค่ะ เพื่อทานกับกล้วยเชื่อมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กล้วยเชื่อมสูตรครัวบ้านเราเลยค่ะ มันจะมีความหวานแบบเข้าเนื้อเลยนะคะ รสชาติจะกลมกล่อมค่ะ พร้อมกับกะทิซึ่งเราใส่เกลือไปนิดนึง ก็ทำให้มีรสเค็มนิดๆ ทานกับกล้วยแล้วอร่อยมากเลยค่ะ ยังไงลองไปทำทานกันดูนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ